อัปเดตเรื่องราวของน้องลิซ่าค่ะ ประจำวันที่ สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันสุดท้ายของสงกรานต์ไทยแล้วนะคะ แม้ว่าปีนี้ค่ะจะมีการห้ามเล่นน้ำนะคะ แต่ว่านักท่องเที่ยวนะคะ ก็ยังคงคึกคักเข้าใจผิดว่าเล่นน้ำนะคะทำให้ตำรวจไทยต้องไปสกัดการเล่นน้ำอย่างหนักหน่วงเลย เมื่อเห็นสงกรานต์ไทยนะคะ เหล่าบลิงและก็ลิลลี่ค่ะ ก็ต่างว่างกันมากๆเลยนะคะนำรูปภาพของน้องลิซ่าและก็สาวๆ BLACKPINK นะคะ มาตัดต่อเพื่อต้อนรับวันสงกรานต์นั่นเองค่ะ ก็จะได้เห็นมีมน่ารักน่ารักออกมาแชร์กัน ล่าสุดค่ะเป็นความเคลื่อนไหวของน้องลิซ่านะคะ มาจากนิตยสาร Elle ของเกาหลีค่ะ ล่าสุดค่ะทางนิตยสาร Elle เกาหลีค่ะ ไอ จี ได้โพสต์รูปภาพของน้องลิซ่าค่ะจำนวนสี่รูปภาพนะคะ ซึ่งเป็นรูปภาพปกนิตยสาร Elle Magazine นั่นเองนะคะ ลุคนี้ของน้องลิซ่าบอกเลยค่ะว่าสวยปังจริงๆนะคะ มีทั้งสาวผมบลอนด์นะคะ แล้วก็สาวผมเข้มนะคะ คาดว่าสาวผมเข้มเนี่ยก็คงจะเป็นการถ่ายเอาไว้ก่อนหน้านี้นั่นเองนะคะ โดยแคปชั่นนะคะใน ไอ จี ของทางนิตยสาร Elle เกาหลีค่ะ เขาบอกว่าเมื่อเร็วๆนี้ฉันค้นหาวิดีโอคอนเสิร์ตที่ผ่านมาของ BLACKPINK ในหมู่พวกเขา มีบางวันที่ฉันยืนขึ้นเพื่อการแสดงหลังจากที่เหน็ดเหนื่อยจากการบินอันยาวนาน และในวิดีโอฉันดูเต็มไปด้วยพลังและความตื่นเต้น ฉันรู้สึกอีกครั้งว่าได้รับพลังงานมากมายจากแฟนๆในกองถ่าย แฮชแท็ก ดาราหน้าปก Elle เดือนพฤษภาคม คือลิซ่า พลังที่ชัดเจนมากของลิซ่าผู้ชำนาญในการเคลื่อนไหวระหว่างแสงสว่างและความมืดด้วยพลังงานที่สดใสโดยกำเนิดของเธอ ฉันใส่ด้านนั้นไว้ในสี่ปก จากเรื่องราวเบื้องหลังการทำงานเดี่ยวที่สร้างสถิติใหม่สู่เรื่องราวของช่วงเวลาอันมีค่าในประเทศไทยที่เพิ่งผ่านไปไม่นาน พบกับการถ่ายแบบสัมภาษณ์และวิดีโอของลิซ่าที่ Elle เท่านั้นค่ะ งานนี้ค่ะเป็นอะไรที่น่าจับตามองมากๆเลยทีเดียวนะคะ โดยล่าสุดนะคะทางนิตยสาร Elle ค่ะก็ได้ออกบทความนะคะเป็นบทสัมภาษณ์ของน้องลิซ่าค่ะ เขาบอกค่ะว่ายินดีต้อนรับกลับจากน่ารักสู่ลุคชิคนะคะลิซ่าขึ้นปก Elle May ฉบับเดือนพฤษภาคม Elle ลิซ่าและเซลีนกลับมาพบกันอีกครั้งในกลางวันฤดูใบไม้ผลิเขาบอกต่อค่ะว่าการพบปะกันกับ Elle ครั้งนี้นะคะ เน้นไปที่เสน่ห์ที่เก๋ไก๋ของลิซ่าซึ่งเปิดตัวบนรันเวย์ผ่านคอลเลกชันในปี สองพันยี่สิบสอง และกำลังขยายอิทธิพลของเธออย่างต่อเนื่อง ในฐานะทูตระดับโลกของเซลีน ลิซ่ายังพูดถึงการทำงานที่มั่นคงของเธอกับผู้กำกับศิลป์อย่างเอดี้ซลิมานด้วยว่า ฉันหมกมุ่นอยู่กับการจดจ่อมากขึ้นเพราะว่าฉันสามารถถ่ายทอดเอกลักษณ์และเสน่ห์ของเซลีนได้อย่างชัดเจนในทิศทางเดียว โดยส่วนตัวแล้วฉันก็ได้รับอิทธิพลจากสไตล์ของเขาด้วย โดยสัมภาษณ์ค่ะบอกต่อค่ะว่าหลังจากถ่ายทำเสร็จก็มีการสัมภาษณ์เกี่ยวกับเพลงLALISAและก็เพลง Money จากอัลบั้มเดี่ยวที่ปล่อยออกมาในเดือนกันยายน ซึ่งยังคงรักษาอันดับที่สูงบน Spotify และที่ชื่นชอบอย่างต่อเนื่อง ลิซ่าบอกว่าฉันไม่คาดหวังอะไรมากจากผลงานฉัน ฉันคิดว่าเราพยายามอย่างเต็มที่และก็ยอมรับปฏิกิริยาใดๆ ด้วยความกตัญญู แต่ก็เป็นที่รักมาเป็นเวลานาน Money เท่ากับการรับรองของแฟนๆในต่างประเทศที่ได้ยินเพลงนี้ที่สโมสรอย่างต่อเนื่อง ลิซ่าตอบ พร้อมแสดงความขอบคุณ เมื่อถูกถามว่าเคยแปลกใจไหมที่ได้เห็นวิดีโอการแสดงที่ผ่านมาอีกไหมลิซ่าก็ตอบว่าฉันดูวิดีโอของฉันในวันที่ฉันยืนอยู่บนเวทีคอนเสิร์ตในวันที่ฉันไปถึงหลังจากเที่ยวบินอันยาวนานและในวิดีโอฉันก็ดูเป็นเช่นนั้นกระฉับกระเฉงและก็ตื่นเต้นช่วงเวลาที่ฉันตระหนักได้อีกครั้งว่าฉันได้รับพลังงานมากมายจากแฟนๆในกองถ่ายลิซ่าตอบพร้อมเผยความหลงใหลและก็ความปรารถนาที่จะอยู่บนเวทีลิซ่ายังคงเพิ่มความคาดหวังสำหรับการแสดงเต็มความยาวของ BLACKPINK โดยใช้คำว่าเราพูดคุยกับสมาชิกเพื่อพยายามอย่างดีที่สุดเพื่อรักษามาตรฐานของเราเองซึ่งที่กล่าวมาข้างต้นนะคะเป็นส่วนหนึ่งของการสัมภาษณ์เท่านั้นนะคะที่ทาง Elle Magazine ค่ะได้เปิดเผยออกมานะคะพร้อมกับเปิดเผยรูปภาพนะคะที่บอกว่าจะขึ้นปกเดือนพฤษภาคมนะคะส่วนรูปภาพบทสัมภาษณ์ต่างๆนะคะฉบับเต็มและก็วิดีโอนะคะที่มีเสน่ห์ของน้องลิซ่าค่ะสามารถพบได้ใน Elle นะคะฉบับเดือนพฤษภาคมนะคะแล้วก็เว็บไซต์ของ Elle แล้วก็ช่อง YouTube ค่ะรอติดตามกันได้เลยนะคะซึ่งลุคของน้องลิซ่านะคะที่ปล่อยออกมาจากทาง Elle เกาหลีนะคะก็คือแบบว่ามีการเปลี่ยนลุคนะคะแม้ว่าจะเปลี่ยนลุคเป็นสาวผมยาวนะคะแต่ก็ยังมีการเอารูปภาพนะคะผมสั้นมาใช้ย้ำไปอีกนะคะเหมือนประมาณว่ามันเป็นคอนเซปต์ติดตัวของน้องลิซ่าไปแล้วนั่นเองค่ะเพื่อนๆจะว่าไปนะคะแม้ว่าคุณแม่นะคะบลิงลิลลี่บางคนค่ะจะไม่ค่อยสบอารมณ์เท่าไหร่นะคะเวลาที่เห็นน้องลิซ่าผมสั้นค่ะแต่เพื่อนๆเชื่อไหมคะว่าทรงผมและก็เอกลักษณ์แบบนี้นะคะไม่มีใครทำได้แบบน้องลิซ่าค่ะถ้าหากว่าเห็นว่าหน้าม้านะคะแล้วก็ทรงผมสไตล์นี้ค่ะบอกเลยค่ะว่าจะต้องคิดถึงน้องลิซ่าอย่างแน่นอนนะคะแม้ว่าแม่ๆนะคะอาจจะเซ็งไปบ้างแต่ก็ยังมีข้อดีอยู่นั่นเองนะคะซึ่งบทสัมภาษณ์คร่าวๆนะคะจากทางเว็บไซต์ Elle ก็ประมาณนี้ค่ะซึ่งก็ประทับใจนะคะกับคำว่าฉันกับ member คุยกันว่าเราอยากจะรักษามาตรฐานของตัวเองยังไงและก็ควรจะทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดในการแสดงนะคะในวง BLACKPINK เรียกว่าเป็นคำที่ทำให้ประทับใจจริงๆเลยนะคะดังนั้นค่ะจึงไม่มีใครล่มพวกเธอได้นั่นเองนะคะสาวๆ BLACKPINK ถ้าหากจะให้พูดถึงการถ่ายนิตยสารของน้องลิซ่านะคะที่ขึ้นปกนะคะซึ่งตอนนี้ค่ะก็อยู่ที่ประมาณสี่สิบเจ็ดปกแล้วนะคะเรียกว่าปังมากๆเลยทีเดียวค่ะเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งผลงานค่ะแฟนๆรอติดตามชมได้เลยนะคะและก็บอกเลยค่ะว่า ELLE เกาหลีนะคะมีศิลปินมากมายนะคะที่ได้ขึ้นปกนี้นะคะมีแต่ตัวท็อปทั้งนั้นเลยนะคะยังไงค่ะก็อย่าลืมติดตามชมผลงานนะคะไม่ว่าจะเป็นแฟชั่นนะคะวิดีโอที่บอกว่าจะมีการปล่อยออกมาด้วยและก็บทสัมภาษณ์เต็มๆนะคะของน้องลิซ่าบอกเลยค่ะว่าชีปังนะคะไม่มีอะไรล้มเธอได้เลยค่ะ